สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแดงการะเกดนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองเส้น เรามาทำกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับ เส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่ง นะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป นี่นะคะ จับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่นะคะ พาดข้ามสามเส้นไป เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งค่ะ นะคะ เส้นถัดมาจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจะพาดมาสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไปแบบนี้ค่ะ นะคะให้ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ นะคะดึงให้กระชับแบบนี้เลยนะคะ ให้ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราสอดลอดสามเส้นกลับไปค่ะ นะคะสอดลอดสามเส้นกลับไปนะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ นะพอเราสอดเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาด้านนี้ค่ะนะคะ ได้แบบนี้นะ นับหนึ่งนับสองค่ะสอดในรูที่สองนี่ค่ะลอดหนึ่งเส้นนะคะ สอดรูที่สองลอดหนึ่งเส้นมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะจะพับมาค่ะ บิดลงมาแบบนี้ นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นะคะ พับมานะคะ พับลงมาค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะค่อยๆดึงไล่นะคะ ดึงไล่ทีละเส้นนะให้สวยงามเลยนะคะ ดึงไล่ให้กระชับสวยงามเลยนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บนะคะสอดลอดสามเส้นกลับไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลยนะ เราจะสอดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งนะ เราจะต้องเหลือปลายไว้ด้วยนะคะ สอดไปเลยแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นออกมาค่ะ พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ พับตัดมุมด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องสอดอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สอดรูถัดมานี้ค่ะ ไม่ได้ข้ามนะคะ อันนี้เราสอดรูถัดมาได้เลยนะ นะคะดึงมาแบบนี้ นะ แบบนี้นะคะ เราจะต้องตัดมุมด้วยนะคะ พับตัดมุมด้วยนะ พับมาด้านหลังค่ะ แบบนี้ เพื่อเราจะสอดอีกครั้งหนึ่งเราจะได้สอดได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้แบบนี้ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่นะ เราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดกลับไปเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดกลับไปนะคะ บนปลายริบบิ้นนะ ใช้นิ้วชี้ดันไว้นะคะ เวลาเราสอดนะคะ เวลาเราดึง แบบนี้ เวลาเราดึงไปนะคะเราต้องใช้นิ้วชี้กดฝั่งโน้นด้วยนะคะ เวลาริบบิ้นจะได้ไม่หลุดนะคะ เวลาเราดึงริบบิ้นไปนะคะริบบิ้นจะได้ไม่หลุดตามมือเราไปด้วยนะคะ เราต้องดึงนี่ค่ะเราต้องใช้นิ้วชี้กดฝั่งนี้ไว้ด้วย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะนะ พอเราได้แบบนี้ เปิดริบบิ้นออกมา พับมาด้านหลังค่ะไม่ต้องตัดมุมนะคะรอบนี้นะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สอดเข้าไป นี่ค่ะ แบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดลงไปแบบนี้ นะคะเส้นสุดท้ายนะสอดเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะจับตะแคงมาด้านนี้ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะบิดคว่ำมาแบบนี้ สอดริบบิ้นลงไป นะคะ ดึงลงมา แบบนี้ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับขึ้นไปค่ะ พับลงมานะคะบิดคว่ำมาแบบนี้ สอดลงไป สอดเข้าลึกๆนิดนึงนะคะเวลา จะได้กลีบมันจะได้แน่นๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ นะ นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมา บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะ พับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไป นะคะ เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดขึ้นไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวแดงการะเกดค่ะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ